สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati Dotcom สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับ ต้องไปที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะสอนเทคนิคการ trade IQoption นะครับ โดยการใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากขาลงและเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้าขาขึ้น ที่แม่นยำที่สุดในโลกนะครับ ไม่มีที่ไหน กล้าเปิดเผยเทคนิคที่แม่นยำที่สุด นะครับ นอกจากที่นี่ที่เดียวที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับ ดังนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati Dotcom ด้วยนะครับ อย่าลืมครับ กดติดตามกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเทคนิคดีๆก่อนใครในโลกนี้นะครับ เรามาดูกันว่า จากนี้ไปนะครับ ไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ ผมจะสามารถพิชิตเป้าหมาย จาก เจ็ดร้อย เมื่อตะกี้นะครับ ทุน เจ็ดร้อย จะได้กำไร ถึง สองพัน หรือไม่นะครับ ก็หมายถึงว่า ผมจะต้อง trade ให้ได้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ผมถึงจะได้กำไร สองพัน นะครับ เราตั้งเป้าไว้ยังไงนะครับ เราต้อง เอ่อ เรียกว่า วางแผนนะครับ เราต้องวางแผน ในการ ที่จะ trade ในแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ประมาณตนเอง ประเมินสถานการณ์ ประเมินคู่ต่อสู้ นะ อย่างไรก็ตามครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามช่อง Sugati Dotcom ด้วยนะครับ อย่าลืมครับ กดติดตามเท่านั้นนะครับ ท่านถึงจะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเทคนิคดีๆนะครับ หลายคนครับต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เสี่ยงนะครับ ดังนั้นเราจะต้อง เอ่อ ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ท่านเรียนรู้นะครับ มาเรียนรู้เทคนิค แล้วก็ไปฝึก trade นะครับ ด้วยตนเองนะครับ ฝึก trade เองนะครับ เราจะ ได้ ทำรายได้นะครับ หารายได้ทุกวันนะครับ อาจจะเป็นรายได้หลักหรือรายได้เสริมก็ได้นะครับนะ สะสมทีละน้อยทีละน้อยนะครับ อย่ามีเงินน้อย อย่าคอยวาสนานะครับ ก็เราสะสมไว้นะครับ เราจะได้กำไร แล้วก็ แม้ว่ากำไรน้อยนะครับ แต่เราก็ อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทเงินน้อย อย่าคอยวาสนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้นะครับ วันนี้ผม trade คู่สกุลเงิน เอ็น ยู นะครับ เวลาขณะนี้ก็ตีสี่ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ผ่านมาแล้ว นะ จริงๆแล้วผมเริ่มสี่นะ เอ่อ มาดูกันเลยครับ เริ่มมาแล้ว สาม นาทีนะครับ เริ่ม trade มาตั้งแต่ตีสี่นะครับ ตีสี่สิบห้านาทีนะครับ ตีสี่สิบห้านาทีนะครับ เริ่ม มาดูกันว่า จากนี้ไปนะครับ ผมจะสามารถทำกำไรได้ถึง สองพัน สำเร็จหรือไม่นะครับ มาดูกัน เทคนิคดีๆเช่นนี้ก็อยากให้ท่านนั้นมาเรียนรู้นะครับ มาเรียนรู้นะ วันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับ วันที่ สี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ มาดูกันเลย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วครับ จะถึงไหมเอ่ย โอกาสจังหวะเรามีนะครับ ปล่อยให้มันลงมาก่อน โอกาสจังหวะเรามี มันมีโอกาสขึ้นต่อ เด้งขึ้นต่อนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นี่ เครื่องบินทะยานฟ้า โอกาสมี โอกาสของเรายังมีอยู่นะครับ มาดูกันเลย ขึ้นไปครับพี่ครับ ขึ้นไปเลย เยี่ยม น่ารักมากครับ น่ารักมาก ไม่ต้องลงมาครับ อยู่ที่ไหนก็เสี่ยง ในบ้านก็เสี่ยง นอกบ้านก็เสี่ยง ทุกวันนี้นะครับ เราจะไว้ใจ ใครไม่ได้เลยนะครับ ว่าใครเป็นโควิดบ้างนะครับ ดังนั้นเราต้องดูแลตนเองครับ โดยการล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากทุกครั้งนะครับ อ่า อ้าว พันแปดแล้วครับ มาดูกันต่อไป ถึง สองพันเจ็ดร้อย เมื่อไหร่แสดงว่า ถึงเป้าหมายนะครับ อีก หนึ่งพัน ครับ ประมาณ หนึ่งพัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเป็นไปได้ไหมเอ่ย อืม เป็นไปได้ไหมเอ่ย รอบ ไหนเราไม่มั่นใจเราก็ไม่เข้านะครับ โอเค มาดูกันต่อ มาดูกันต่อ รอบนี้จะสำเร็จหรือไม่นะครับ จะถึงไหมเอ่ย รอบนี้จะถึง สองพัน ไหมเอ่ย ขึ้นไปเลยครับพี่กราฟ ยังมีโอกาสขึ้นต่อครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นครับ รอบนี้น่าจะถึง ยังมีเวลาให้มันขึ้นนะ งอแล้ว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  ย่อตัวต่ำนะ ดูกันดูกันว่าจะเป็นจริงไหม รอบนี้น่าจะถึงนะ นะ ขึ้นไปเลยพี่ครับขึ้นไปไม่ต้องลงไม่ต้องลง ไม่ต้องลงไม่ต้องลงขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยครับพี่ครับย่อตัวต่ำจังเลย อืม ขึ้นไปเลยครับอีกนิดเดียวครับ ไม่ต้องลงไม่ต้องลงขึ้นไป พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขึ้นไปเลยพับพี่ครับขึ้นไปขึ้นไป อย่าลงครับอย่าลง ได้ถึง สองพัน ไหมรอบนี้ อ่าได้ไหมเอ่ย สองพัน สองพัน เท่าไหร่ สองพันสามร้อย ครับโอเค สองพันสามร้อย นะเดี๋ยวอีกสี่ร้อยครับอีกสี่ร้อยมาดูกัน เอากันแบบนี้แหละครับง่ายๆนี่แหละทุกวันทุกวัน เช้าสายบ่ายเย็น ขึ้นไปยัง เอาละรอบนี้ถึงแน่นอนไม่ต้องห่วง มันต้องได้มันต้องได้ถึงแน่นอนดูกัน เอาละ ลงมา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  นะลงมาลงมา ถึงแน่นอนครับรอบนี้ มั่นใจ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Sugati Dotcom ด้วยนะครับอย่าลืมครับ ต้องฝึกนะครับท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนเรียนก็รีบมาเรียนนะครับส่ง ไอ ดี ไลน์ มาเลย ตามที่อยู่อีเมลใต้คลิปนี้นะครับที่ผมให้ไว้แล้วนะครับท่านมาเลยครับลงเรียนรู้ แล้วก็ ท่านจะได้เทคนิคแล้วก็วิธีการ trade ที่แม่นยำแล้วก็สามารถ trade ด้วยตัวเองได้อย่างแน่นอนครับและจะสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้ครับแล้วก็สำเร็จครับ สองพันเจ็ดร้อย แน่นอนถึงไหม โอเค สองพันแปดร้อย จบครับวันนี้กำไร สองพัน นะครับกำไร สองพัน เริ่มต้นจาก ทุนเจ็ดร้อยนะครับประมาณเจ็ดร้อย นะ ก็ อยากให้ทุกท่านนะครับมาลงทะเบียนเรียนนะครับนะ ลงทะเบียนเรียน อย่าลืมนะครับ การเรียนรู้นั้นสำคัญมากนะครับท่านอย่าไปเสียเวลา กับชีวิตอย่าไปนั่ง เดาสุ่มนะครับเรามีเทคนิคดีๆให้ท่านมาเรียนรู้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ท่านนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ผม การตัดสินใจของท่านวันนี้นะครับ มันจะช่วยให้ท่านรอด มันจะช่วยให้ท่านรอดผมบอกไว้เลย มาเลยครับ นะไม่มีที่ไหนกล้าการันตีเช่นนี้นะครับมีที่นี่ที่เดียวครับมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ